สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็มาเจอกันอีกเนาะค่ะเจอกันอีกเหมือนเก่า ยายสุภานะคะ ยายสุภา icelandคนไทยไอซ์แลนด์นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกลิฟนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ทักทายกับยายได้นะคะจีดาสวัสดีค่ะ วันนี้ มีนางเล็ดนะคะ นางเล็ด <laughs> ไม่ดูจะใส่อะไรแล้วกันนะคะจีดาค่ะ นางเล็ด ทานนางเล็ดไปเรื่อยแล้วก็อันนี้ไปด้วยสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะจีดาค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ Good morning everyone. Good morning. How are you today? How are you? Enjoy สวัสดีค่ะทานนางเล็บนะคะสวัสดีนะคะ ยายตอนนี้ยายมาอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ มาไทยสองเดือนค่ะ Enjoy จ้า อร่อยเนี่ยเนี่ย กรอบกรอบ อือฮึ ยายเคี้ยวไปด้วยคุยไปด้วยนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทั้งเก้าท่านนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์เนี่ยขอบคุณมากค่ะ วันนี้อากาศ <coughs> น่าจะร้อนเหมือนเก่านะ ยายก็ไม่ได้เช็คนะว่า เอ่อตอนนี้ความร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวดูสิ ความร้อนยี่สิบหก เป็นยังไงเนาะสบายดีกันไหมคะ ทั้ง Enjoy ทั้ง อาจิราขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาในไลฟ์นี้ อือฮึ